อ่าท่านผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าร้านร้านนี้เนี่ยมายังไงนะครับน่าต้องบอกเรียนเชิญหัวหน้า
ค่ะ รบกวน
ครับ
บอกสักนิดหนึ่งครับ
หัวหน้านิด
เอ่อร้าน
กับตอนนี้
นึง
นี้มาไม่ยากฮะ
มาไม่ยากครับ
ถ้าใครอยู่ฝั่งนู้นมาทางพระรามเก้า
อ่ะ ฝั่งนู้นนี่คือฝั่งกรุงเทพ
อ่ะ
ค่ะ
อ่า
กรุงเทพ อ่าวันนี้อยู่ฝั่งธนนะฮะฝั่งนี้ฝั่งธน
นี่อยู่ฝั่งธนคุณผู้ชมอ่า
เอ่อข้ามมาจากฝั่งนู้นก็มาจากพระรามเก้าพอลงพระรามเก้าจะมีทางบอกว่าไปสุขสวัสดิ์
อืม ก็เน้นถนนสุขสวัสดิ์ให้เจอ
นะฮะ อ่าสุขสวัสดิ์อย่างเดียวเลย
อ่า
พอลงมาบอกว่าไปสุขสวัสดิ์เลี้ยวซ้าย
อ่า
แล้วไปสุดทางเลย
ค่ะ
สุดทางสุขสวัสดิ์นี่เลยง่ายๆ
โอ้โห
มาผ่านพระประแดงพระสมุทรเจดีย์
ร้านพี่นี่จะอยู่ตรงสุดทางของสุขสวัสดิ์เลยโอ้เท่มากอ่ะ
สุดทางเลย มันอยู่ชายทะเลเลยอยู่ชายทะเล
โอ้
ร้านนี้อยู่ชายทะเลเลยผ่านพระประแดงมา
ครับ
ผ่านพระสมุทรเจดีย์มีหอนาฬิกาเลี้ยวขวาสุดทางเลย
ครับ อ่าคือเขาจะมีป้ายบอกว่าป้อมพระจุลมาตามป้อมพระจุลป้อมพระจุลจอมเกล้าเนี่ยนะครับ
ใช่นั่นน่ะมาป้อมพระจุลเลยฮะ มาง่ายๆเลยไม่ยากเลยครับไม่ยาก
เข้ามาในป้อม ไม่ยากจริงคุณผู้ชมครับมาไม่ไม่ยากแล้วก็เพลินๆแล้วบรรยากาศข้างทางสองข้างทางมีวิวให้ชมแบบ
ครับ
คือวิวพื้นบ้านมีป่าชายเลนมีอะไรให้ดูแบบโอ้ผม
ใช่ ต้นจากมีต้นจากให้ดูมีอะไร
อ่าพอจะใกล้ๆถึงร้านท่านจะเริ่มเห็นเรือลำใหญ่ๆ
ทะเล ถูกต้อง
เรือขนส่งสินค้าวิ่งกันแล้ว
ถูกต้องครับ
ใกล้ถึงร้านแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับใกล้ถึงร้านละ
แล้วพอถึงร้านแล้วคุณผู้ชมก็จะได้ชมวิวที่แบบสวยงามก่อนที่จะทานอาหารนะครับท่านผู้ชมครับเดินชมวิวซะก่อนก็โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะแต่ถ้ามาไม่ถูกจริง
อ่า
ต้องขอเบอร์แล้ว
ก็หมายเลขโทรศัพท์
ๆโทรสักนิดหนึ่งครับ
แหละ
อ่า
โทรสักนิดหนึ่งหัวหน้าเบอร์นี้ครับ
มาเลยฮะที่ก็โทรมาเลยนะครับที่ศูนย์สอง
ครับ
สี่เจ็ดห้าหกศูนย์เจ็ดหก
ครับ
ศูนย์
อ่า
นะครับ
สองสี่เจ็ดห้าหกศูนย์เจ็ดหกนะคะ
ศูนย์เจ็ดหกอันนี้เป็นเบอร์ร้านถ้าเบอร์ของผู้จัดการก็จะเป็น
อ่า เปิดร้านครับ อ่า
อ่าศูนย์แปดหนึ่งเก้าสามหกสามศูนย์สี่ห้านะ
ครับผม อ่า
ค่ะ
ครับโทรมาได้เลย
เห็นบอกว่าอืม
ศูนย์แปดหนึ่งนะคะเก้าสามหกสามศูนย์สี่ห้า
ครับโทรมาได้
อ่
เบอร์
เลย
า
ของหัวหน้าเลยนะคะ
อ่า อ่าเบอร์ผู้จัดการเลยแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสองหนึ่งหนึ่งห้า
นี่แหละครับก็แบบ ครับผม ครับผม
อ่
นี่แหละครับ
อ่า
า
นี่ก็เป็นเบอร์ของสโมสรท้ายเรือหลวงแม่
รับรอง ได้ ได้เลย
แม่กลองใช่
กลองนะครับผมยังไง
รับรอง
แล้ว
แวะมาแวะมานะครับอาหารอร่อยทุกอย่างและอาหารมีเป็นร้อยเมนูครับคุณผู้ชมครับแล้ว
ค่ะ
มีเยอะ
บรรยากาศก็เยี่ยมๆเลยบรรยากาศอย่าง
มีเยอะ
ใช่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เป็นอาหารทะเล
อ่าและที่
นะคะมีอีกหลากหลาย
ต้อง
สำคัญ
เมนูอยากให้ลองมาชมกันละกัน
หัวหน้า อ่าที่สำคัญหัวหน้าบอกว่าดูแลเป็นอย่างดีครับยันในที่จอดรถเลยล่ะว่างั้นเถอะมีน้องเนิ้งดูแลให้แบบ
ใช่แล้ว
มีเรียบร้อย
น้องๆเด็กๆ ที่สำคัญที่นี่เนี่ยเขาให้โอกาสกับเด็กนักเรียนนะครับมาทำงานในช่วงปิดเทอมด้วย
ค่ะ
มีสตังค์ให้มีเบี้ยเลี้ยงให้มีที่พักอาหารให้โอ้เด็กๆมีความสุขและทำงานกับแหมคนแบบหัวหน้านี่ก็เราก็มีความสุขนะฮะได้ยินได้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะยังไงฝากไว้นะครับร้านนี้ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะ
ค่ะต้องที่สำคัญเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะร้อยตรีทวีแช่มเชื่อด้วยนะค
ของเรา ขอบคุณมากๆเลย
ครับสวัสดี
ขอบคุณมากๆ
ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับขอบคุณมากๆคุณพี่ครับหัวหน้ามากๆเลยขอบคุณโอ้โหแล้วก็วันนี้เราก็อิ่มเอมเปรมปรีนะครับเดี๋ยวเราจะต้องส่งหัวหน้าเนี่ยไปดูแลแขกแล้วละแขกเพียบเลยวันนี้มีงานเลี้ยงด้วย
ค่ะ
ครับมีงานเลี้ยง
นี่เออที่นี่ลืมบอกไปว่าที่นี่เขามีห้องจัดเลี้ยงมีกี่ห้อง
รับจัดเลี้ยง
มีสองห้อง
มีสองห้องใหญ่ๆเลยนะ
เอ่อห้องนั้นก็บรรจุได้สามสิบโต๊ะจีนก็ประมาณสองร้อยห้าสิบคน
ก็ โอ้โหเกือบสามร้อย
โอ้โหก็เยอะ
แล้ว
คนนะ
นะ
อันนี้เอ่อเป็นห้องเล็กบรรจุได้ประมาณสามสิบห้าคน
โต๊ะจีนนะ อ่า
สามสิบห้าคน
ไม่เกินสี่สิบ
อ่าก็พูดง่ายสี่โต๊ะจีนอะว่างั้นเถอะนะครับแล้วอาหารที่นี่ก็มาเลือกได้นะครับเป็นเมนูเป็นแบบบุฟเฟ่ก็ได้
อ่าได้อันนี้ห้องเล็ก ครับมันเลือกได้ มีมี
จัดบุฟเฟ่จัดโต๊ะจีนจัดอะไรได้หมด
เป็นโต๊ะจีนมีหมดมีหมดครับ
ค่ะ
ครบถามว่าเรียกครบวงจรนะครับมาติดต่อกันนะ
ใช่แล้วที่สำคัญอาหารอร่อยมากๆ ขอเน้นย้ำกันเลยที่ความสดนะคะของอาหาร
อื มน้องฟ้ามาแต่งงานที่นี่สิลูกหาเจ้าบ่าวสักคนแล้วมาแต่งงานที่นี่บรรยากาศดีมากเอาเขินใหญ่เลยดูดิเขามีท้ายเรือให้ถ่ายรูปเป็นเวดดิ้ง
ไม่ผิดหวัง ไม่เอา
wedding นะคุณบรรยากาศเออนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่แนะนำมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราส่งหัวหน้าเนี่ยไปดูแลลูกค้าท่านอื่นนะครับส่วนเราสองคนก็จะดูแลอาหารที่หัวหน้าจัดเลี้ยงมาวันนี้นะครับ
ยังไม่พร้อม ค่ะ
ครับ
ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากๆ
ครับสวัสดี
มากค่
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ะ
พบกันนะครับมาก็เรียบร้อยโรงเรียนก๊อตฟ้าไปอีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับ
ใช่แล้วค่ะ
สโมสรท้ายเรือหลวงแม่กลองและนี่ครับ
แม่กลอง
ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่นั่นก็คือเรือหลวงแม่กลองนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ปลดระวางแล้วก็
ค่ะ
ยกขึ้นมาไว้เป็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเนี่ยของ
ใช่แล้ว
เขาเรียกอะไรนะป้อมพระจุลของป้อมพระจุลอ่านี่ถ้าเรามากลางวันเราก็ถ่ายลงถ่ายรูปได้นะคุณผู้ชมก็ขึ้นไปดูได้
ป้อมพระจุล ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้มืดแล้วเนาะก็เลยลำบากอาจจะเดินไปลำบากนิดนึง
ที่สำคัญวันนี้ฝนตกผมเสียดายมากๆนะครับท่านผู้ชม
ฝนตกเสียดายมากๆเลย บรรยากาศที่แบบว่าถ้าสมมติว่าไม่ตกนะคะ
บรรยากาศร้านนี้ดีมาก
รู้สึกว่าหัวหน้าเขาบอกว่าจะเห็นแบบแสงไฟแสง
อืม อืม
อะไรที่แบบบรรยากาศจะดีมากๆเลยนะคะ
และที่สำคัญคือตรงนี้เป็นปากอ่าวครับท่านผู้ชมครับปากอ่าวที่จะมีเรือสินค้าขนส่งสินค้าเนี่ยเข้าออกเข้าออกเนี่ยนะ
น่าแอบเห็นเรือแล่นอยู่เลยนะนั่น
อ่าใช่ไหมฮะเรือก็จะวิ่งทั้งวันทั้งคืนเลยเขามีเรือวิ่งไปวิ่งมาทั้งวันทั้งคืนซึ่งเป็นบรรยากาศที่หาดูได้ไม่ง่ายนักนะฮะและที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยห่างจากกรุงเทพมหานครไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าถ้าคุณลงทางด่วนสุขสวัสดิ์มาได้ปั๊บเนี่ยนะคุณขับรถไม่เกินครึ่งชั่วโมงคุณจะถึงที่นี่เลยสุดยอดนะครับร้านนี้แนะนำไว้ในดวงใจอีกสักหนึ่งร้านนะครับยังไงก็เออแล้วเรามีโปรเจกต์สำคัญโทรตายแล้วลืมโปรเจกต์สำคัญของเราได้ไงล่ะคุณ
ใช่แล้วค่ะโปรเจกต์ของเรานะคะสำหรับโครงการ จ๊ะทิ้งจ๊ะ Superstar Talent นะคะเป็นโครงการเฟ้นหาน้องๆที่มีความสามารถเฉพาะนะคะ
อ่ะ อืม
ว่าตัวเองเนี่ยมีความกล้าแสดงออกขนาดไหน กล้าจะมีบนเวทีค่ะพี่ก๊อตขา
ใช่
ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องแบบว่ามีความ
โชว์เชิญไม่ต้องอลังการสวยงามอะไรแต่ถ้าอลังการก็ดีอลังการก็ดีอ่า
ใช่โชว์อลังการไม่แค่คุณมีความกล้าแล้วก็เข้าตาใช่แค่เข้าตากรรมการและที่สำคัญนะคะ ต้องมีอายุไม่เกิน สิบสอง ปีด้วย
ใช่แล้วแล้วที่สำคัญนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการสมัครไม่ว่าจะเป็นการมาประกวดไม่มีการที่แบบว่ามายัดใต้โต๊ะแล้วจะได้เข้าไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับแฟร์สุดๆที่สำคัญ
ไม่มีนะคะ เราโชว์ความสามารถกันจริงๆนะคะและที่สำคัญนะคะ ใครที่ได้รับตำแหน่ง The Best ของเรานะคะ
อ๋อ
หรือว่าคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ก็จะได้เซ็นสัญญาเป็นดารากับค่ายสามเสียน ค่ายดีด้าแล้วก็ค่าย
ดาราวิดีโอนะฮะและที่สำคัญได้เงินรางวัลรวมมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับนี่ถือว่าเป็นการประกวดที่แบบ
ดาราวิดีโอด้วย หนึ่งแสนบา ท
มีรางวัลการเป็นดาราเป็นเดิมพันเลยคุณ ถ้าคุณชนะปั๊บเป็นดาราปุ๊บครับน้องๆครับแต่ที่สำคัญอายุต้องไม่เกิน
ใช่
สิบสอง ปีนะจ๊ะนะจ๊ะ
คะ
ทีวี่จ้าจริงจ่าเราก็รอยินดีต้อนรับน้องๆที่เป็นขึ้นรูปใหม่ที่จะมาแม่
ใช่แล้ว อ่ะแล้วพูดถึง
อะไม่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 มาให้มาแทนนะ แต่ให้มาร่วมกันเฉย
มาร่วม อาจจะมา อาจจะมาแทนคนข้างๆหนูก็เป็นได้
ๆไม่เอาจะมาแทนทำไมเราก็มาร่วมกันก็มีเด็กด้วยด้วยอะไรก็หนุกดีโอเค
โอเค เอาเป็นว่าพูดถึงจ๊ะทิงจาของเรานะคะอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือการชมเรานะคะ
ไอ้
แบบแหมกล้องมาใกล้เลยกัน
ก็มาใกล้แล้วตกใจตกใจเลย
เขินเขินเนี่ย เอาเป็นว่าหนึ่งวิธีนะคะสำหรับชมเราแบบออนไลน์นะคะ
อ่ะ
ก็คือชมเราทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ใช่
คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สามเสียน ดอท คอมนะคะ
อ่า
ก็จะพบกับเราสองคนแน่นอนนะคะ กับรายการชมชิม ดูแบบออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ
มีรายการเรารายการเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่กอล์ฟเราจะโปรโมทว่ามีอีกหลากหลายรายการไม่ว่าจะเป็นละคร
มีอีกเยอะเลย อ่า
เก่าๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงเอ่ยเพลงประกอบละครไม่ว่าจะเป็นรายการดีๆมีสาระ
อืม
หรือว่ารวมไปถึงรายการพาท่องเที่ยว
อือฮึ
ในสถานที่ที่น่าสนใจด้วยค่ะ
และมีการ์ตูนสำหรับน้องๆด้วยนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยเออเรื่องเพลงเก่าๆเพลงละครนี่มีแต่คนชอบนะ
ใช่อยากจะบอกว่า
พี่เองก็ชอบดูแล้วมันรำลึกถึงยังไงไม่รู้
ใครที่แบบว่าอาจจะแบบว่าติดละคร
อ่าเคยดูเคยดู
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรวมไปถึงคนที่
สายโลหิต
โอ้โห
คู่กรรมอย่างนี้นะครับรัตนโกสินทร์โอ้โห
ใช่แล้วค่ะพี่ก๊อต ใครที่คิดถึงละครเก่าๆได้ฟังเพลงเก่าๆก็จะแบบอินไปถึงละครอย่างเงี้ยอาจจะหายคิดถึงกันได้นะคะก็ลองคลิกไปดูกันได้นะคะที่รายการต่างๆนะคะ
เพลง อ่า นะฮะยังไงก็ติดตามชมพวกเราได้และที่สำคัญคอมเมนต์ดีๆนะครับแนะนำร้านอาหารดีๆหรือแนะนำรายการเนี่ยอย่าลืมอันนี้ชอบมากที่ไหนนะ
ใช่แล้วค่ะพิมพ์เจเจนะคะแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะแล้วก็ส่งมาที่ สี่แปดเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสาม
อันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับโดยเฉพาะร้านร้านนี้นะครับที่แนะนำมานะครับเรามาตามที่ท่านผู้ชมแนะนำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแนะนำมาอีกแนะนำมาอีกเราจะไปเราจะไปนะครับเราจะไปเก็บ
ชมแล้วก็ชิม
อ่ากลับมาให้ท่านผู้ชมได้ประทับใจกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ ปูทะเลเนี่ยห้ามยุงกัดตานะครับท่านผู้ชมครับถ้ายุงกัดตาปุ๊บเนี่ย
ตูจะตา
มันจะตายนะครับท่านผู้ชมครับน่าสงสารที่สุดเลย
ย
วันนี้หมดเวลาแล้วครับก๊อตกับ
ป้าค่ะ
กับรายการชมชิมนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัส่ดีครับท่านผู้ชมครับ
ชม สวัสดีคะ
อุ้ยอยากขับเรือจังเลย